สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่เสร็จจากหมู่อ้วนก็มาดีๆครับ ตัวตีนะครับ เอฟ ซี หมู่อ้วนไม่ได้ท่ายดีแล้วครับผม กระจากไปกระจากมากรองมุ่นไปมุ่นมานะครับ ความดื้อความซนครับ ตึงแรงก็เยอะครับดูตัวเล็กกันนั้นนะ นี่เสร็จจากหมู่แล้วก็มาเนี่ยครับดีๆ นี่ตัวนี้ก็ต้องปาทางทางซ้ายเหมือนกันครับ ไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับ ที่ปาทางซ้ายพอดีน้องมาตัวเล็กๆลูกเสียโดนะครับผมยังอยู่นะตึงน้องเห็บมัดเต็มเลยครับ ตึงอีกตัวนึงสงสัยน่าจะร่างกายไม่ดีทีเองแล้วนะครับ แล้วก็น้องก็มาแอบอยู่ใต้ในจังซี่เพลียแดดครับผม ประมาณเหมือนกับน้องเดินเดินมาที่ข้าวมาที่ในบ้านนะครับเหมือนกับว่าไม้ช่วยว่าน้องไม่ไหวแล้วครับ พอเดินไปหลังบ้านก็ได้ยินเสียง ตกลงน้ำตุ่มนะครับเหมือนนั่นว่าเออแบบบอกให้คนรู้นะ ว่าช่วยกัน ก็ดีขึ้นแล้วครับ เมื่อคืนก็เสียง ร้องดังเตือนนะ แล้วก็สัก สี่ตุ่มห้าตุ่มนะลุงเดียไปอาบน้ำก็เดี๋ยวเดินอยู่ หน้าห้องน้ำนะครับ ลุงเดียจับใส่ในลังใหญ่นะครับเอาผ้าได้รองง่ายเนาะ อันตะกี้กับป้านางไปดูแล้วครับ ก็น้องดีขึ้นช่วยแม่ก็มาแล้วนะครับให้ไปสองวันครับ เชอรี่นะครับมาแล้วเนาะ น้องยังเล็กเกินครับผม ลุงเดียวว่าให้ปล่อยออกจาก ลังกระดาษนั่นนะแล้วก็ลองให้เดินตามแม่ก็ดูกับเพื่อว่าแม่ก็พากลับบ้าน แต่ป้านางว่าปล่อยไม่ได้ถ้าปล่อยน้องก็ตายแน่ อนุบาลไว้ก่อนครับ ดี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 ทำไรอ่ะดีดีอ่ะน้อง มานี่มา น้องไปทำไรอ่ะ หืมจะคุยหาอะไรอีก ฮะ กินก็ให้กินไม่ไม่ไม่หยุดอยู่แล้วฮะ เอา ปูโยนมาครับ ตกใจหันไปมอง ปูก็ กิจวัตรประจำวันของแกนะครับผม เมื่อคืนไอ้เจ้าเตี้ยทองแดงนะครับ มันหายนะครับสงสัยอยากออกจากคอกพังคอก แต่ลุงเดียวว่ามันติดสัตว์ มันติดสัตว์หรือเปล่าพ่อใหญ่ มันติดสัตว์ไหมอ่ะ ฮะมันอยากออกไปหาตัวเมียหรือเปล่า
ท่านขี้เหือนชน
อ๋อ
ก็จะออกไง
<laughs>
เห็นคุณแม่
อืม
ชนหักมัน
ต้องผูกไว้กลางๆเลยพ่อใหญ่ทีนี้ ฮะ
สร้างให้แล้ว โหเดินบนใหม่ด้วย
อ๋อ ไม้มันเล็กกันเนอะ นี่
เดี๋ยวหาใหม่ไหม
เตียทำลาย
ใหญ่
เตียทำลายไปเลยเมื่อคืน แต่คืนแรกผมเดินมาดูมันก็นอนดีปกตินะคืนแรกคืนสอง
นอนดีอยู่
อืม ไม่เอาไม่เอา เตียอาหารในปูแต่เช้าเลยไม่ใช่แต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนเลย นี่ครับเมื่อวานแกทำกระบากันนะครับ ถึง เอฟ ซี น่ารักจากอุบลนะครับผม สั่งน้ำจากกาแฟออฟฟันของปานาง ไม่น่าจ่าย สั่งน้ำจากร้านอื่นครับแล้วก็มาตั้งค่าย ร้านกาแฟออฟฟันของปานางครับ เอามาฝากปูนะครับ กับพ่อใหญ่ คุณจางนะครับดารา ช่องปานาง น่ารักครับพี่แกมาบ่อยครับเอาหญ้าได้มาให้วัวให้แปะด้วยเนาะ ติดรถติดได้มาประจำนะครับ ไม้มันน้อยนะพ่อใหญ่นะ ไม้มันเล็ก เจอแรงเจ้าเตี้ยไปเรียบร้อยเลย ครับ หักสองท่อนไปเลย หรือว่ามันกัดมันผมว่าติดสัตว์ด้วย ได้ยินเสียงตัวเมีย แน่แน่ น้องจะวิ่งไปไหนไม่ต้องตามเสียโดเสียโดหลุดโลกไปแล้ว นู่นกับปานางเจอรี่เดินตามหลัง <laughs> เอาอาหารให้เจอรี่กับผมกับนม ให้ลูกมานะครับ มาเอาลูกมาทิ้งไว้ แล้วตัวเองให้ไปสองวันครับ นี่หิวครับจงใจกลับมา เจ้าเจ้าก็ว่าวุ่นวุ่นวายกับเนี่ยครับพวกแก๊งแก๊งซี่ก้านี่แหละครับผม กว่าจะได้ ทำงานอื่นครับ อย่าไม่ห้าให้เขากินหรือว่าไม่ดูแลเขาก็ไม่ได้ครับผม บอกก็ตามข้าวเองไม่เป็น <laughs> วุ่นวายเองครับ ส่วนหมูอ้วนคลิปแรกลุงเดียถ้าไม่ได้ดีแล้วครับตัวตี เอฟ ซี วุ่นวายครับ วิ่งกระจากไปกระจากมาไม่ใจตาแต่กลองกับลุงเดียก็มุ่นไปมุ่นมา เอากับปานัง หาข้าวไอเจอรี่อยู่ครับแล้วก็เลือกไอตัวแข็งแรงลูก เสียด้วยอีกสองตัวดูว่าเขาจะเดิน ตามหลังแม่ก็กลับบ้านไม่นะเวลาแม่ก็กินข้าวอิ่มเลย ดูกับ เอฟ ซี เจ้าเจ้า อืม อืม สบายสติในครับผมดู สองรอบสามรอบแล้วนะครับเออ ดีดีเออสองสองรอบแล้วสามรอบนี้เลยครับ กินเยอะครับ วิ่งไปกันเล่นไปกัน ดูครับผม ตึงปล่อยก็ไม่ได้ครับผมปล่อยรถก็ไม่รู้ครับเมื่อวานก็วิ่งข้ามถนนก็ก็ไม่ชนครับผมรถมาก็เกือบไปครับดีว่าเขาจอดให้ครับ เอาไม่ทันครับผม ในตังมู่อวนเมื่อวานนะตอนเย็น ก็เลยไม่ได้ใต้คลิปกับลงคลิป
เฮ้อ ว่ามันเห็นคนแม่มันคนขอกอยู่ ก็มาที่เหรอ
ปูซ้อมนะครับ เอ้า แล้วด้านนี้ผูกไว้เหรอครับ
ผูกไว้
อ๋อ
ที่โตกับมันหนึ่ง ชนหัก
อืม อ๋อ ดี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 อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว ช่วยปู จับไม้อยู่เนี่ยอย่าซนนะอย่าซนนะน้อง เออนอนดูดีๆ เอ้าทำไมเป็นจังซี่
บ่ถือทาง
ว่าถูกตั้งเนี่ย ตะกี้มันพลิกดีอยู่แล้วปู่เอาใหม่เอาใหม่ตอดได้ป่ะ
จะทราบว่า ถือทาง
นี่ครับซ้อมปูนานเจ้าเตีย <laughs> ซ้อมปูนานเจ้าเตียกับปู แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะปาดไปถึงนู้นนะครับ กาตัวไม้ตวงนะครับผม อะไรน้องอืมอะไรอะไรอะไร อะไร ไม่เอาไม่เอา ไก่ครับ เห็นไก่เห็นไก่ไม่ไปไม่ไปนะเดเด้ เดเด้เดเด้ <laughs> มูลกันจริงครับผมกับไก่ ไม่ตู้กันเลยเห็นปุ๊บไม่ได้ <laughs> เห็นปุ๊บแล้วลายทันทีครับขนาดว่าไก่เดินไปหน้าบ้านนะก็ลายไป หลังบ้านเรื่อยแล้ว <laughs> อ่ะกับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม อย่ากดกามโฆษณานะครับ กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม อย่าลืมนะครับคืนนี้น้องเล่นตีรอยเอ็ดนะครับผม รอยเอ็ดแล้วก็ มาซี่เกตนะครับผม กันทะลักนะครับ ซี่เกตกันทะลักนะครับผม เอฟ ซี ไปให้กำลังใจกันได้นะครับผมชาวรอยเอ็ดที่อยู่ไกลๆนะครับ หรือไม่สะดวกก็ดูต่างสื่อออนไลน์ได้ได้นะครับผม ไปให้กำลังใจน้องเนาะ แล้วก็สาวน้อยเป็ดบานแปลงครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม เดี๋ยวช่วยปูจับ ไม้ ตอกตาปูนิดครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ